ตอนที่63จิตปัญญา เข้ากันได้ดีมากเลยนะครับ เวลาที่ดื่มชาตามเข้าไป มันนุ่มละเอียดจนละลายไปพร้อมกับชาเลยนะครับ
ใช่ เวลาที่ฉันดื่มชาจะต้องมีขนมนี้กินคู่กันเสมอ
คุณต้องไปพักผ่อนก่อนหรือเปล่าครับ คุณยังไม่ได้นอนมาทั้งคืนเลยนี่
ไม่เป็นไร ฉันเคยไม่นอนติดต่อกันตั้งหลายวันก็ยังไม่เป็นไร
มันไม่ค่อยดีหรือเปล่าครับ
ฉันไม่แน่ใจเหมือนกัน ฉันรู้แค่ว่าสิ่งที่ฉันทำนี้จะมีความหมายต่อใครบางคน ซึ่งจะทำให้ฉันเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองที่ทำให้ความหมายของใครคนนั้นเกิดขึ้นมาจากน้ำมือของฉัน มันไม่สามารถรอได้แม้สักนาทีเดียว
ไม่เป็นไรหรอก เพราะคุณภาพของอากาศ อาหาร และน้ำทำให้คนที่นี่แข็งแรงมาก การไม่นอนแค่คืนสองคืน จึงไม่มีผลอะไร
อ้าว อรุณสวัสดิ์ครับคุณไคลเอิญ
ท่านผู้ปกครองแจ้งมาว่าให้เธอไปพบกับท่านวันนี้
วันนี้เลยเหรอครับ เอ๊ะแปลกจัง มันคืออะไรหรือครับ อาการขนหัวลุกด้านขวาด้านเดียวแบบนี้
ไม่มีอะไรหรอก อาการนี้เป็นการแสดงออกถึงความยินดีของจิตวิญญาณในตัวเธอเอง เขากำลังแสดงความดีใจนะ
แล้วทำไมต้องเป็นด้านขวาด้วยล่ะครับ ทำไมไม่เป็นด้านซ้ายหรือที่อื่นๆ
สมองซีกขวา เป็นด้านที่เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณโดยตรง ซึ่งการทำความเข้าใจในปรัชญาชั้นสูง หรืออภิปรัชญานั้น จะต้องอาศัยความถนัดของสมองส่วนนี้ นั่นคือจินตนาการ เราจึงเรียกกระบวนการใช้สมองส่วนนี้ว่า จิตปัญญา หรือปัญญาของจิตวิญญาณนั่นเอง
อ๋อครับ แล้วทำไมเขาต้องดีใจด้วยล่ะครับ
ถ้าเธอต้องพลัดพรากจากคนที่เธอรักเป็นเวลาแสนนาน และต่อมาเธอรู้ว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าจะได้เจอกัน เธอจะดีใจไหมล่ะ
ดีใจครับ แต่ผมไม่เห็นรู้สึกดีใจด้วยเลยนี่ครับ
นั่นมันจิตสำนึกของเธอที่ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้แม้กระทั่งว่าตัวเองเป็นใคร ไม่รู้ว่าเคยพรากจากใครมา
ตื่นกันหมดทุกคนแล้วเหรอคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ฮะ สวยมากๆเลยค่ะ คุณเดอะวินส์คุณเก่งจังเลย คุณวาดมันเสร็จภายในคืนเดียวได้ยังไงคะเนี่ย สุดยอดมาก
มาดื่มชาร้อนกันก่อนครับ
ๆ ชาบ้านคุณเหวินหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะ มาค่ะ ฉันลินให้
วันนี้ผมต้องไปพบกับท่านผู้ปกครองแล้วนะครับ
เหรอคะ ในที่สุดก็จะได้พบกันสักที ยินดีด้วยนะคะ
คุณพูดกับผมหรือครับ
อ๋อ ค่ะ ก็ไม่เชิงเท่าไหร่ ฉันคุยกับจิตวิญญาณของคุณด้วย คุณเดอะวินส์ คุณเก่งมากๆ
ฉันยกภาพนี้ให้กับเธอเป็นที่ระลึกสำหรับการมาเยือนบ้านของฉันในครั้งนี้
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ ฉันก็ต้องขอบใจเธอด้วยเช่นกันที่เปิดโอกาสให้ฉันได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวในชีวิตของเธอ
เขาพูดพร้อมกับเดินไปที่ชั้นวางของ หยิบกระบอกไม้แบบมีฝาปิดที่ชั้นบนและมีเชือกเส้นเล็กๆสำหรับสะพายได้มาหนึ่งอัน เขาเดินไปที่รูปและบรรจงม้วนมันลงไปอย่างแผ่วเบา
นี่ครับ
ขอบคุณมากครับ
เราออกไปหาอาหารเช้าทานกันดีไหม
ดีค่ะ ระหว่างที่เดินทางไปภูเขา มีอาหารหลายอย่างให้เลือกเลย
ดีครับ
งั้นเราไปกันเลยดีไหมคะ หนูเริ่มหิวแล้ว
เช้านี้เป็นวันที่อากาศแจ่มใสอีกวันหนึ่ง อากาศเย็นค่อนไปทางหนาว ผมดึงเสื้อมาแนบที่ลำตัวเพื่อไม่ให้ลมเล็ดลอดเข้าไปข้างใน
หนาวเหรอคะทิม
นิดหน่อยครับ แต่เสื้อที่ใส่อยู่นี้ก็ทำให้ผมอบอุ่นดีครับ
พอสายหน่อยอากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้น
ครับ ช่วงเวลานี้เป็นฤดูอะไรครับ
เป็นฤดูหนาว แต่เพราะเมืองของเราตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้เส้นศูนย์สูตรอากาศ จึงไม่หนาวมาก ตอนกลางวันอากาศจะแค่เย็นๆ ไม่ถึงกับหนาวมาก จะมีก็แค่ช่วงเช้าเท่านั้น
แล้วหน้าร้อนล่ะครับ เป็นอย่างไร
แต่ว่าหน้าร้อนอากาศก็จะไม่ร้อนมากนะ กำลังสบายและมีลมพัดมากกว่านี้เท่านั้น ฉันชอบหน้าร้อนนะ มันสบายสบายดี
มีหน้าฝนไหมครับ
มีสิ ฉันชอบฤดูฝน ฝนของที่นี่มีลักษณะเป็นละอองละอองฝอยๆ ฉันชอบออกมาเดินเล่นเวลาที่ฝนตก ท้องฟ้ามันจะมีสีสันสวยงาม และมีสายรุ้งด้วย
แล้วมีพายุบ้างไหมครับ
ในประวัติศาสตร์ของโลกเรายังไม่เคยมีปรากฏเลยนะ
ทำไมล่ะครับ ทำไมถึงไม่เหมือนที่โลกของผมล่ะครับ
เธอลองคิดดูสิ เธอน่าจะพอทำความเข้าใจเองได้นะ นี่เป็นโจทย์ที่ง่ายมาก
เออ ผมคิดว่าน่าจะพอเดาได้ แต่ก็อยากรู้ความจริงจากคุณมากกว่า คุณช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม และผมจะบอกอีกทีว่าตรงกับสิ่งที่ผมคิดไว้หรือเปล่า
ๆ ฉันจะไม่อธิบายเธอดีกว่า เก็บไว้ให้เธอเอาไปคิดเองบ้าง
พายุฝนพวกนั้นเกิดจากประจุลบที่คนบนโลกของผมปลดปล่อยออกมาใช่ไหมครับ
คิดต่อไปอีกสิ
ประจุลบพวกนี้เป็นสิ่งที่โลกไม่ต้องการ มันจึงถูกสะสมไว้ในชั้นบรรยากาศ และเมื่อมันผสมกับการจับตัวของละอองน้ำ น้ำหนักมวลของมันจึงมากขึ้น
ดีมากดีมาก ลองคิดต่ออีกสิ
ไม่รู้ผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะครับ มันมีความคิดแทรกเข้ามาบอกผมว่า ประกอบกับดวงจิตวิญญาณของสัตว์หรือคนที่เคยถูกก้าวล่วงรังแก พวกเขาอัดแน่นไปด้วยความอาฆาตพยาบาท ซึ่งล่องลอยอยู่ทั่วไปในอากาศ เขาได้ใช้สถานการณ์ที่เหมาะสมนี้เข้าไปแทรกแซงเพื่อจัดการกับผู้ที่เขาผูกพยาบาทอยู่
เก่งมาก ฉันขอชมเชย เธอมีทักษะเร็วเกินกว่าที่พวกเราคิดไว้มาก เธอยังสามารถสืบค้นต่อไปได้เรื่อยๆอีกนะ หากเธอยังต้องการ โดยการตั้งคำถามในเรื่องที่เธอต้องการรู้ ป้อนเข้าไปในสมองของเธอเอง
แล้วทำไมฝนของที่นี่ถึงเป็นแบบละอองฝอย เพราะคนที่นี่มีแต่การปลดปล่อยคลื่นความถี่ด้านบวกหรือคลื่นความรักเท่านั้น
ตลกดีเหมือนกันนะคะคุณตา เขาถามเองตอบเอง <laughs>
ใช่ คนที่เพิ่งเริ่มใช้กระแสจิตในการค้นหาความรู้ได้ ใหม่ๆมักจะเป็นอย่างนี้แหละ นี่ถ้าคนบนโลกเดิมของเขามาเห็น คงคิดว่าเขาบ้า
หนูคิดออกแล้ว เราไปกินขนมนึ่งร้านคุณโฮเทปกันดีไหมคะ หนูไม่ได้กินมานานมากแล้ว
ดีเหมือนกันครับ เป็นทางผ่านพอดีด้วย
หลังจากนั้นพวกเราจึงเดินไปตามถนนเส้นหลักที่มุ่งหน้าไปยังที่พำนักของรูปธรรมชั้นสูง
ถึงแล้วร้านคุณโฮเทป
ร้านนี้เป็นร้านที่ตั้งอยู่ริมถนนเส้นหลักนี้เลย เป็นตึกขนาดใหญ่กินพื้นที่มากกว่าตึกอื่นๆที่เห็นเรียงรายอยู่ถึง3เท่า มีผู้คนเดินกันขวักไขว่ โต๊ะที่ใช้สำหรับนั่งรับประทานมีอยู่มากมายจนลามล้นลงมาถึงถนนที่เราเดิน เมื่อมองเข้าไปในร้านที่ตอนนี้ตลบอบอวนไปด้วยไอน้ำสีขาว และเมื่อมันปะทะกับความเย็นที่อยู่นอกร้าน จึงยิ่งเกิดเป็นหมอกควันสีขาวทั่วไปหมด วิธีการของร้านนี้คือให้แต่ละคนเข้าไปเลือกอาหารแบบที่ตัวเองต้องการจากด้านในสุดของร้าน เมื่อผมมองไปที่โต๊ะอื่นๆที่เขานั่งกินกันอยู่ก่อนหน้าก็เห็นซาลาเปา มันมีลักษณะเป็นแป้งลูกกลมๆด้านในมีไส้ แต่จะผิดกันก็ตรงที่สีผิวด้านนอกนั้นมีหลากหลายสีสันมาก มีทั้งเขียว แดง เหลือง น้ำตาลอ่อน น้ำตาลแก่ เหลืองอ่อน เหลืองแก่ มีแม้กระทั่งสีม่วงและสีฟ้า ซึ่งผมดูแล้วไม่น่าจะเป็นสีที่ได้มาจากธรรมชาติ
คุณตากับคุณเดอะวินส์นั่งรออยู่ที่โต๊ะก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูกับทิมจะไปจัดมาให้ ไปค่ะทิม เราไปเลือกกัน
เมื่อเดินเข้าไปในร้าน บรรยากาศข้างในนี้ค่อนข้างร้อนอบอ้าว นั่นเป็นเพราะไอน้ำจากเตานึ่งขนาดใหญ่ที่อยู่ในร้าน ซึ่งถ้านับคร่าวๆน่าจะมีไม่ต่ำกว่า 20 เตา ถัดจากเตานึ่งใหญ่ที่อยู่ด้านในสุดของร้าน ก็จะมีเตาเล็กๆ ผมคิดว่าเป็นเตาสำหรับอุ่น โดยขนมทั้งหมดที่สุกแล้วจะถูกลำเลียงมาไว้ที่เตาเล็กๆพวกนี้ นับดูแล้วก็น่าจะมีไม่ต่ำกว่า 30 เตา เตาเหล่านี้เป็นซึ้งนึ่งแบบชั้นเดียว เมื่อเปิดฝาขึ้นมาก็จะพบกับซาลาเปาหลากสีสันบรรจุอยู่ ไม่รู้ว่าวัฒนธรรมการกินอาหารเช้าแบบนี้ใครเลียนแบบใคร ระหว่างชาวจีนกับคนที่นี่ เพราะผมดูแล้วมีความคล้ายคลึงกันมาก จะต่างกันก็ตรงที่อาหารพวกนี้ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เท่านั้น จะมีบ้างก็เป็นพวกผลผลิตที่ทำจากนมและเนย
ไส้นี้ฉันชอบ เอามาสัก3ลูกเลย
สีไหนครับ
สีม่วงๆนั่นค่ะ
แล้วอันไหนอร่อยอีกครับ
ที่จริงมันก็อร่อยทุกไส้แหละนะ ฉันคิดว่าเธอลองเอาไปอย่างละหนึ่งลูกดูก่อนไหม จะได้ลองชิมทุกไส้ แล้วถ้าอันไหนเธอชอบค่อยมาเอาเพิ่ม
โอ้โห ถ้าผมชิมทุกไส้ คิดว่าคงจะอิ่มจนท้องแตกแน่
เอาเถอะคุณ คีบมาทุกสีเลย
ได้ได้ครับ เราจะกินกันหมดหรือครับเนี่ย
ลองกินกันดูก่อนเถอะครับ
สีฟ้านี้มาจากอะไรเหรอครับ
มันเป็นสีของแร่ธาตุหายากชนิดหนึ่ง เหมือนนำมาบดแล้วผสมกับน้ำเราก็จะได้สีนี้เลย
อืม อร่อยแปลกๆดีครับ
เธอลองสีม่วงของฉันดูบ้างสิ
ลูกสีม่วงนี้เมื่อปริไส้ออกจะเห็นว่าเป็นสีเหลืองนวล มีน้ำสีขาวข้นๆไหลเยิ้มแทรกตัวอยู่จนทั่ว ส่วนผสมของไส้นี้ไม่น่าจะมีเครื่องเทศเหมือนอันก่อน และเมื่อลองกัดลงไป มันมีรสเค็มและหอมกลิ่นชีสผสมกับครีมอะไรสักอย่าง อืม อันนี้อร่อยมากๆอ่ะ อร่อยกว่าอันเมื่อกี้อีก
เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้ว แสดงว่าเราชอบเหมือนกัน
เดี๋ยวเราต้องไปเอาสีนี้มาเพิ่มอีกสักหน่อย หลังจากนั้นผมก็ทดลองชิมสีต่างๆ เท่าที่ทดลองกินดูไม่มีอันไหนเลยที่ไม่อร่อย ทุกอันมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ นี่ถ้าได้ชาแบบเมื่อเช้าสักถ้วยคงจะดีไม่น้อยเลยนะครับ
มีนะคะ ร้านคุณเหวินเขาเอามาส่งไว้ที่นี่ด้วยค่ะ เดี๋ยวฉันไปเอามาให้
ผมไปตักให้ดีกว่าครับ มันอยู่ตรงไหน เผื่อจะได้ไปเอาซาลาเปามาเพิ่มด้วย
อยู่ในโถที่ตั้งตรงกลางของร้านโน่นนะคะ